สวัสดีจ้า มื้อนี้เรามาเฮ็ดไก่ต้มซีอิ๊วกันจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ก็มีไก่ มีซีอิ๊วขาว มีขิง มีรากผักชี มีกระเทียม อันตอนแรกเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือดเนาะ ใส่ขิง ใส่กระเทียม ใส่รากผักชีลงไป แล้วก็ปรุงรสนำซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง ชิมรสให้มันออกรสซีอิ๊วขาวอ่อนอ่อน เสร็จแล้วเราก็ล้างไก่เนาะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ต้มจนว่าไก่มันสุกหั้นแหละ แต่ว่าอย่าให้มันสุกหลาย เดี๋ยวเนื้อมันสิแข็งกระด้าง มันสิบ่ บ่นิ่ม มันสิบ่แซ่บ ก็ต้มไปเรื่อยเรื่อย อ่า พอมันเดือดเราก็หมั่นตักฟองมันออก น้ำมันลอยหน้าหมู่เนี่ยตักออกไป น้ำซุปมันสิได้ใสใสเนาะ ช้อนฟองมันออก ต้มไปประมาณจักยี่สิบนาที เสร็จแล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มก็มี อั่น เต้าเจี้ยว อันนี้เราใช้เต้าเจี้ยวแบบละเอียดนะ บ่แม่นเม็ด มันสิมีเต้าเจี้ยวมันสิมีอยู่สอง สองแบบ มีแบบ แบบเม็ดกับแบบละเอียดเลย เราใช้แบบละเอียดบ่ต้องมานั่งบด หรือสิบดน้อยน้อยก็ได้ เอาช้อนบดบดบดไป เสร็จแล้วเราก็มาใส่ อั่น น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลบักพร้าว น้ำตาลบักพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนั่นแหละ ใส่สองน้ำตาลเลย มันสิได้บ่หวานแหลมจนเกินไป อ่า เราก็ชิมเบิ่งให้มันออกรสเค็มเค็มหวานหวาน เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไป ใส่กระเทียมสับแล้วก็ใส่บักพริกหั่น แล้วก็บีบบักนาว ปรุงรสตามที่เรามัก มักกินเค็มก็เน้นเค็ม มักกินหวานก็เน้นหวานก็แล้วแต่มักไผมักมัน อ่า ชิมรสตามชอบ อันนี้เรามักกินเผ็ดเราก็ใส่บักพริกหลายหลาย และน้ำจิ้มนี่แซ่บ น้ำจิ้มก็สิคือน้ำจิ้มข้าวมันไก่นั่นแหละ คล้ายคล้ายกัน อันนี้เราก็คนคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิมาเฮ็ดน้ำราด น้ำราดไก่ก็สิมี อั่น น้ำ น้ำซุป มีน้ำซุปที่เราต้มไก่นี่ล่ะตักออกมาหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็มาใส่ อั่น น้ำมันงา น้ำมันงาจักช้อนหนึ่ง ใส่ อั่น น้ำมันหอยจักสองช้อน สองช้อนกินข้าวเราอะเนาะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว บ่ต้องให้มันเค็มหลาย ใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็ใส่ อั่น ซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสตามที่เรามัก อือ มักแบบใดก็ปรุงเอาแบบนั้น เสร็จแล้วเราก็เอาไก่มาหั่น มาหั่นมาสับก็ได้ มีดข้อยก็ อั่น ใช้มีด ใช้มีดเราสับไก่มันก็บ่ ใช้งานบ่ถูก บ่ถูกอันนี้เนาะ มันก็เลยเบิ่งตลกตลก การสับไก่ อือ มันร้อน ร้อน จับมัน ไก่เราแต่เอาขึ้นมาจาก อั่น หม้อเนาะ หม้อน้ำร้อน เสร็จแล้วก็สิเอาน้ำราดไก่น่ะมาราด มื้อนี้อยากกินไก่ต้มซีอิ๊ว มื้อนี้เฮ็ดไก่ต้มซีอิ๊วจ้า ไก่ต้มซีอิ๊วพร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ยั่วยั่ว